สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ กุ้งอยากพาเพื่อนๆมาชมวิธีการเป่าแก้วของที่นี่กันค่ะ ที่นี่ถือว่าเป็นโรงงานเป่าแก้วแห่งแรกของ Majorca เลยนะคะ ซึ่งเก่าแก่และดั้งเดิมมากเลยค่ะ ปัจจุบันมีอีกหลายสถานที่นะคะ อย่างเช่นวอเดลโมซาที่นั่นก็มีค่ะ สถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่ระหว่างถนนจากเปามาสู่มานาคอนะคะ เพื่อนๆสามารถแวะมารับชมได้ค่ะ เนื่องจากกุ้งได้ไปเที่ยวที่แหล่งช้อปปิ้งแห่งหนึ่งนะคะ แล้วไปเจอแก้วแบบนี้ค่ะ มันสวยมากเลย กุ้งก็เลยอยากเห็นวิธีการทำว่าเขาทำกันยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปเยี่ยมชมข้างในดูด้วยกันเลยค่ะ พอเดินเข้าไปกุ้งก็เห็นช่างกำลังทำการเป่าแก้วอยู่พอดีค่ะ เขาก็จะนำแก้วที่เผาในเตาร้อนๆนะคะ ด้วยองศาที่สูงจัดมากเลยค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาเป่าขึ้นรูปทรงเห็นไหมคะ รูปแบบก็แล้วแต่ช่างจะคิดประดิษฐ์ขึ้นมาเลยค่ะ ซึ่งแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะ ต้องอาศัยความชำนาญและมันร้อนด้วยนะคะ เราต้องใช้ความเร็วด้วยค่ะ แข่งกับเวลาที่แก้วมันยังร้อนๆอยู่ มันสามารถจัดรูปทรงได้ กุ้งยืนดูเพลินเลยค่ะ แล้วก็แต่ละขั้นตอนก็ไม่ง่ายเลยนะคะ กว่าจะเสร็จ เห็นไหมคะ ต้อง เดินเข้าเดินออกหน้าเตา รู้สึกว่าอันนี้เขากำลังจะทำแก้วดื่มน้ำนะคะ Amazing เลยใช่ไหมคะ กุ้งเองก็เพิ่งเคยเห็นเขาทำใกล้ๆแบบนี้ค่ะ ช่างชำนาญมากๆเลยค่ะ ดูเหมือนจะง่ายนะคะ แต่กุ้งคิดว่าคงไม่ง่ายแน่ๆเลย กุ้งเห็นเขาเดินเข้าเดินออกแบบนี้หลายรอบเลยนะคะ กว่าจะเสร็จก็ไม่ง่ายเลยค่ะ ชิ้นนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อนๆยังสามารถเดินดูรอบๆ มีที่ถ่ายรูปเก๋ๆหลายมุมเลยนะคะ สามารถขึ้นไปชั้นบนชมดูของเก่าๆดั้งเดิมได้เลยนะคะ น่าสนใจมากๆเลยค่ะ พอเดินชมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ชั้นล่างเราสามารถช้อปปิ้งของเก๋ๆเล็กๆน้อยๆมีของสวยงามตกแต่งบ้านเยอะแยะมากเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เพื่อนๆสนใจกันไหมคะ ถ้ามีโอกาสก็ลองมาแวะชมดูได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ